มีกฎหมายฉบับหนึ่งค่ะ ชื่อว่ากฎหมายคูฮารา กฎหมายฉบับนี้เนี่ย คือฟังดูก็น่าเศร้านะคะ เพราะว่า กว่าที่จะเกิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาได้ มันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอก็คือคูฮาร่า ชื่อที่มันแปลกๆ เพราะว่าเป็นการตั้งชื่อกฎหมายเพื่อที่จะระลึกถึงการจากไปของคูฮาร่าอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีใต้นะคะ ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในบ้านของตัวเองในปี 2019 ที่มาที่ไปของกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าเอาล่ะ การที่นักร้องเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งกำลังโด่งดังแล้วก็เสียชีวิตอายุแค่ 19 เนี่ยมันสร้างความโศกเศร้าเสียใจกับแฟนเพลงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมถึงครอบครัวด้วย แต่ว่าถ้าไปดูชีวิตของคูฮาร่าแล้ว เธอไม่ได้โตมากับพ่อแม่ค่ะ เรียกว่าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็กนะคะ แล้วก็แม่เนี่ยก็ไม่เคยใส่ใจเหลียวแลดูแลส่งเสียใดๆเลย คนที่ส่งเสียงเลี้ยงดูคูฮาร่ามีเพียงแค่พี่ชาย แล้วก็คุณย่าและคุณป้าเท่านั้น คือพ่อกับแม่คือ ไม่ได้สนใจอะไรเธอเลย จนกระทั่ง พอเธอเติบโตมาเป็นนักร้องไอดอลซึ่งแน่นอนว่าก็โด่งดังเนาะมีแฟนคลับมีรายได้ มีทรัพย์สินนะคะ แต่พอเธอเสียชีวิตเนี่ยอยู่ดีๆ พอเธอเสียชีวิตอยู่ดีๆ แม่ที่ไม่เคยเหลียวแลเธอมาก่อน ปรากฏตัวค่ะ ปรากฏตัวอย่างเดียวไม่พอ ปรากฏตัวมาเรียกร้องทรัพย์สมบัติของฮาร่าค่ะ ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมากกับครอบครัวที่เลี้ยงดูเธอมา แล้วก็รวมถึงแฟนคลับ และรวมถึงคนในเกาหลีใต้ด้วย คนเกาหลีใต้ดูข่าวนี้แล้วแบบ ใช้ไม่ได้เลยอะแม่คนนี้เลี้ยงก็ไม่เคยเลี้ยง และอยู่ดีๆ พอลูกตายก็จะมาทวงเอาสมบัติเอาทรัพย์สมบัติที่ลูกทำมาเนี่ยทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย โดยแม่อ้างว่า ก็ฮาร่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของฉัน ถึงแม้ว่าฉันไม่ได้เลี้ยงดูมาทำไมฉันจะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สินของฮาร่านะคะของ ฮาร่าโดยตามกฎหมายของเกาหลีใต้ขณะนั้นเนี่ยกรณีที่บุคคลที่เสียชีวิตโดยที่ไม่มีคู่สมรสแล้วก็ไม่มีบุตร บิดามารดาจะสามารถรับมรดกได้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เลี้ยงดูลูกมาก็ตาม กฎหมายในตอนนั้นเป็นแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามการที่แม่นะคะมาเรียกร้องทรัพย์สมบัติกับฮาร่าแล้วก็กลายเป็นข่าวดังใหญ่โตแบบนี้ สร้างความไม่พอใจอย่างมากนะคะ ให้กับ พี่ชายนะคะ ซึ่งพี่ชายก็คือก็ลูกของแม่เหมือนกันน่ะ แต่พี่ชายก็รู้ไงคะว่าที่ผ่านมาแม่ก็ไม่เคยมาดูแลเหลียวแลน้องสาว แล้วก็ไม่เคยดูแล ตัวเขาเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดที่คนเป็นแม่แท้ๆกลับทอดทิ้งเขาไปไม่ต่างจากน้องสาว ก็เลยเดินหน้าฟ้องร้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องสาวค่ะ โดยมีการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีการพิจารณาการแบ่งทรัพย์สมบัติอย่างเหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง โดยตอนนั้นศาลมีคำสั่งให้แบ่งทรัพย์สินในอัตรา 6-4 ค่ะ จากปกติแบ่งในอัตรา 5-5 คือครึ่งครึ่งและก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความพยายามในการจะผลักดันแก้ไขกฎหมาย กฎหมายฉบับนี้มีการพยายามจะผลักดันเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์และมรดกของลูกที่ถูกผู้ปกครองหรือพ่อแม่ทอดทิ้งละเลยค่ะ หลังจากเรื่องของคูฮาร่าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนเกาหลีใต้ลุกขึ้นมาผลักดันกฎหมายฉบับนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกในกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ผ่านสภาค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะคะ มีความพยายามจะเรียกร้องมาตลอด 1 ปี และคนเกาหลีใต้ตื่นตัวกับเรื่องนี้มาก เพราะว่ารับไม่ได้กับสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็เห็นด้วยกับแนวความคิดดังกล่าว ก็เลยมีการลงชื่อสนับสนุนมากกว่า 100,000 คนจนกระทั่งสภาก็ได้นำกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่วาระการพิจารณาอีกครั้งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2020 นะคะ รัฐสภาเกาหลีใต้ใช้เวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็ผ่านกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะคะ เรียกว่าเป็นการกำหนดร่างรัฐบัญญัติว่าด้วยการตัดสิทธิผู้ปกครองที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมในการสืบทอดมรดกของลูกๆ เรียกง่ายๆก็คือว่า ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ไม่เคยเลี้ยงดูเหลียวแลดูแลลูกเลย ในยามที่ ลูกเสียชีวิตเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกชิ้นนี้ค่ะนะคะ บุคคลที่บกพร่องในการทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตรทอดทิ้งละเลยบุตรหรือไม่มีความรับผิดชอบในการเป็นผู้ปกครองของบุตรหรือก่ออาชญากรรมเช่นทารุณกรรมไม่ดูแลจะถูกตัดสิทธิ์จากการสืบทอดมรดกของบุตรหากมีการพิสูจน์ได้ว่าการกระทำนั้นเป็นความจริง หลังจากนั้นกฎหมายฉบับนี้มีการปรับแก้อีก 4 ปีจนกระทั่งกลายมาเป็นกฎหมายที่สมบูรณ์เมื่อ 27 สิงหาคม ปี 2024 หมาดๆนี้เองค่ะ กฎหมายฉบับนี้ชื่อว่ากฎหมายคูฮาร่าตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะอุทิศให้กับนักร้องสาวคูฮาร่านะคะที่เสียชีวิต แล้วก็ถึงแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะออกมาทีหลังก็ตาม ก็มันไม่ได้มีผลย้อนหลังกับกรณีของเธอนะคะ แต่ว่ามันก็เรียกว่ามันได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมของเกาหลีใต้นะคะ ก็ตอนนี้ กฎหมายฉบับนี้นะคะ ก็ได้มีการประกาศใช้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็แม้ว่าจะไม่ได้มีผลย้อนหลังกับกรณีของคูฮาร่าเพราะว่าศาลก็มีการตัดสิน กับเรื่องครอบครัวของเธอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญของสังคมเกาหลีใต้ที่กฎหมายที่ถูกเสนอแล้วก็เรียกร้องโดยคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็สามารถจะผลักดันเข้าสู่กระบวนการทางนิติบัญญัติและรวมถึงมีคนสนับสนุนอยู่ไม่น้อยกับเรื่องนี้นะคะ ฟังดูแล้วคุณรู้สึกยังไง อยากให้มีกฎหมายแบบนี้ขึ้นในประเทศไทยบ้างหรือเปล่า <laughs> ทิ้งเป็นประเด็นกันเอาไว้นะคะ